สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแพ็กเกจสกายเซีย แพ็กเกจสกายเซียอยู่ที่ F11 เอ้ยไม่ใช่ อยู่ที่ F9 นะครับ F9 ตัวนี้ ตัวแสดงทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด 1 2 3 3 3 ตัวนี่ที่เป็นของสกายเซีย อย่างแรกเนี่ย แนะนำว่าของสกายเซียนะเพราะว่าหินพวกเนี้ยหิน skill พวกเนี้ยคือดีมาก ราคาถูกมากนะครับ 400 บาท 399 เนี่ยคุณได้หมดเนี่ย ผมว่าถูกมากๆแต่ว่า หลาย ๆ อย่างมันจะเป็นจำเพาะของสกายเซียนะครับ เปลี่ยนไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอาชีพอื่นคุณจะมาซื้อเนี่ย คุณก็ต้องมองแค่ว่า อ่ะโอเค คุณได้ชุดแฟร์ แล้วก็ได้หินสถานะสีส้มนะครับไปอีก 2 อัน ก็แล้วแต่ถ้าคุณว่าคุ้มก็คุ้มนะครับซื้อ แต่ถ้าคุณเล่นใหม่สกายเซียแพ็คนี้คุ้มแน่ๆไม่ต้องพูดเยอะ แพ็คต่อมาแพ็กเกจอัญมณีของนักทำนาย อันนี้โคตรคุ้มสำหรับทุกๆคนสำหรับผมเองก็ซื้อ เพราะอะไรมันถูกเวอร์นะคุณคิดดูว่า 300 บาทอ่ะคุณได้ทับทิมหยินหยางขั้น 4 ไพลิน อเมทิสก็คอมารินขั้น 4 นะครับ ขั้น 4 เลยนะ ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันทำยากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมให้คุณดูนิดนึงแล้วกัน พวกขั้น 4 เนี่ย ถ้าจะทำเนี่ยมันต้องอย่างน้อยๆนะ ถ้าคุณทำขั้น 4 ใช่ไหมคุณต้องมีขั้น 3 2 เม็ดแล้วคุณมาดูอันนี้ มันต้องใช้คริสตัลอัญมณีอย่างประมาณ 30 เม็ดนะครับ ในการทำ1เม็ด แล้วเงินอีก 24,000อ่ะ คุณไม่ต้องเสียเงินอย่างน้อย 80,000แล้วอ่ะ4 เม็ดนะครับ แล้วก็ไอ้นี่อีก 120 เม็ด คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะ คือ อารมณ์แบบประมาณว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวละครตัวไหนหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าคุณเล่นเกม Blade&Soul แล้วคุณควักเงิน 300 ให้ Blade&Soul ได้ ไม่ต้องคิดอะไรเลย คุณซื้อแพ็คนี้ นะครับ ได้โปรดซื้อแพ็คนี้ จริงๆผมอยากขาย โดยเฉพาะไอ้นี้ด้วย วิญญาณทายาทมังกรประกายคราม วิญญาณทายาทมังกรประกายคราม คือวิญญาณมังกร ระดับนี้เลยนะ นี่นี่ คุณดูดิ จากล่างมาเนี่ยตึดๆๆไล่มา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  จนถึงตรงเนี้ย ถ้าคุณตีเองอ่ะ คุณหมดเกิน 3,000หมดเกิน 2,000อ่ะ 2,000 บาท ก่อนจะมาถึงขั้นนี้แล้วก็ตัวละครผมที่เล่นมานานขนาดนี้ ยังไม่ใช้ท่านทรงพลังเลยอะนะครับ อันนี้เขาแจกประกายครามแล้วอ่ะ ผมซื้อมาแล้วนะเนี่ย ให้ดูนี่ซื้อมาแล้ว ขั้นประกายครามนะครับดึงไว้ก่อนแค่300เอง นะ แล้วก็ อีกอันหนึ่ง มันจะเป็นตัวนี้นะครับ แพ็กเกจก้าวแรกของนักทำนาย อันเนี้ยของนักทำนายเขานะครับ คุณไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ว่าถ้าใครเป็นนักทำนาย ซื้อไปเลย3แพ็คเนี้ย1 2 3หมดยังไม่ถึงพันเลยคุณ ถูกกว่าไปทำอย่างอื่นบางอย่างนะครับ เขาจะให้โซชิล ตรงนี้ผมเดานะ ผมเดาซาวา น่าจะเป็นซาวาครบ8ใช่ซาวาป่ะ ซาวาจะดีเกินนะครับ ผมเช็คก่อน ใช่ใช่ ซาวาครับ เกรดอย่างเงี้ย เกรดระดับเนี้ยเกรดซาวา เพราะว่า Max HP กับ Max Option มันเท่ากันของผมนะครับ เกรดซาวา โอ้โห โคตรดี ให้ซาวา แล้วก็ให้ซาวาบวก 3ด้วย หมายถึงลูกแก้วนะครับ น่าซื้ออย่างยิ่งสำหรับคนเล่นใหม่จะเล่นสกายเซียนะครับ แต่ถ้าคนเล่นเก่า มาเล่นสกายเซีย ถ้าคุณซื้อไหวคุณก็ซื้อ เพราะว่าหลายๆอย่างมันโยนให้กันไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อยนะครับ มันก็ ขอบคุณที่ตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ